กลับเข้าสู่ข่าวติดปากครับที่วันศุกร์ฮะเราจะมีนัดกับน้องเฮสแมนนะฮะ
ค่ะ
น้องเฮสแมนวันนี้อารมณ์ดีฮะจะพาเราไปกินของกินอร่อยนะฮะ
ค่ะ
บำรุงสมองนั่นก็คือข้าวปลาแกะ
เหมาะ
พูดถึงข้าวปลาแกะเนี่ยมันเป็นกระแสที่อยู่ในกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
ตอนนี้มันขยายวงกว้างขยายอาณาเขตไปแล้วฮะ
อา
ไปถึงจังหวัดพิษณุโลกนะฮะ
ค่ะ
มีพ่อค้าครับหันมาทำข้าวปลาแกะเหมือนกันปรากฏว่าขายดีทีเดียวนะฮะไม่แพ้ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับนี่แหละครับพาคุณผู้ชมฮะไปที่ร้านข้าวปลาแกะครับถนนดำริพัฒนาซอย
จ้ะ
9 ใกล้สี่แยกวุ่นวายแต่วันที่ทีมข่าวของเราไปไม่ค่อยวุ่นวายเท่าไหร่นะฮะซึ่งร้านแห่งนี้ครับเป็นร้านข้าวปลาแกะกำลังได้รับความนิยมครับตลอดทั้งวันฮะมีลูกค้าแวะเวียนมาอุดหนุนกันอย่างไม่ขาดสายครับข้าวปลาแกะ1กล่องใช้ปลานิลทอด1ตัวขนาด3ตัว1กิโลกรัมครับแกะเนื้อเป็นชิ้นเน้นๆฮะโปะลงบนข้าวสวยร้อนๆ1ถ้วยแถมมีพริกน้ำปลาเนี่ยฮะมีหอมแดงมีกระเทียมนะครับราคาขายกล่องละ40 บาทแต่ถ้าบางคนบอกว่าอุ้ยอยากได้ปลาเยอะกว่านี้หน่อยพิเศษปลาได้ไหมอ่ะจัดไปฮะเราให้ปลาแกะ1ตัวครึ่งฮะแล้วก็ขายอยู่ที่60 บาทนะครับไปสอบถามเจ้าของร้านครับพี่จามรุกิจแก้วเกตครับบอกว่าเดิมทีเนี่ยเคยเป็นช่างภาพฟรีแลนซ์ แต่เจอสถานการณ์โควิดครับไม่มีงานไม่มีใครจ้าง
อืม
ผันตัวเองมาขายแซนด์วิชไข่กระทะช่วงเช้าก็ขายได้บ้างไม่ได้บ้างนะฮะพอเห็นกระแสข้าวปลาแกะป้าศรีที่กรุงเทพเอ้ยเราน่าจะทำนะปรากฏว่าทำปุ๊บเนี่ยขายดิบขายดีนะฮะลูกค้าก็ชื่นชอบฮะเพราะว่าอะไรฮะเพราะไม่ต้องแกะปลานิลนะฮะ
ใช่
บางครั้งเนี่ยซื้อมาแล้วแกะเองเนี่ยมือมันติดใช่ไหมติดไม่ใช่มือไม่ใช่ติดปลาปลามันติดมือกลิ่นมันติดที่มือใช่ไหม
มันจะมีกลิ่น อืม อืม
ดมแล้วมันก็เหม็นแบบนี้ครับก็เลยเนี่ยบริการแกะแบบนี้ให้เลยนะครับก็เลยขายดีนะครับใครสนใจครับไปอุดหนุนกันได้ครับร้านข้าวปลาแกะสี่แยกวุ่นวายอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับโทรไปก่อนก็ได้
ค่ะ
0913808303 นะฮะ ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ